ผมชื่อน้องลีนะครับวันนี้ ตอนเช้ามา ส่งกาแฟ มอคคาโน่นะครับ กับกาแฟ แม่มดออนไลน์ แล้วก็โกโก้นะครับ กินหอม อร่อยฮะ
อร่อยไหม
อร่อยครับ
ทักทายหมู่ พวกพี่ๆหน่อย พี่ๆ แม่มดออนไลน์หน่อย วันนี้ความคืบหน้าเป็นยังไงบ้าง น้อง นอนหลับดีไหม
หลับสบายเนี่ย หลับสบายมาก
สดชื่น
ซึ่งไม่เพลีย
น้องรู้จัก แม่มดออนไลน์ได้ยังไง
จากพี่รุ่งนะครับ
คุณแม่ คุณแม่ดูไลฟ์สดของพี่ลุงสนใจเลยสั่งซื้อมาให้น้องเลกิน วันนี้น้องเล กินให้หมดเลยชนแก้วหน่อย ดูแก้วของน้องเลแก้วใหญ่จัง เบาๆหน่อยนะครับ เก่งมาก วันนี้น้องเลกินตัวนี้ คุณแม่ก็กิน คุณแม่ก็กินในสองตัวนี้ โอ้ หมดเลย
หมดแล้ว
สดชื่น หมดเลย โอ้ เก่ง
ความคืบหน้ากินหลายซองเลยค่ะ
กินหลายซองแล้ววันนี้ โอ้
ไม่ใช่ไหมมัน
รู้สึก สดชื่น ขึ้น
กระสับกระเสงขึ้นนะครับ อืม ยังไม่ได้ทำงานอยู่ พรุ่งนี้ค่อยมาดูอีกทีนะครับ ไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย
ครับ